สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SkyFamily Channel นะครับ ตอนนี้เรามาพักกันที่นะครับ ห้อง double villa นะครับผมของโรงแรมbanyan treeนะครับ เดี๋ยวจะพาไป ดูที่พักนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างดูครับสภาพ บริเวณก่อนเข้าไปในห้องพักนะครับ นี่เราเข้ามานะครับ ข้างหน้ามันก็จะเป็น ห้องครัว ครับ ห้องครัว ก่อนทางเข้าเลยนะครับ ก็อยู่ทางขวามือครับผม ห้องครัวให้ดู โอเคครับ เมื่อกี้เราอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ครับเราอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ก็รับหน้าที่นะครับ เป็นพิธีกรแล้วก็เป็นตากล้องเอง เช่นเคยครับ ส่วนมาม่าก็ กำลัง เพลิดเพลินกับห้องน้ำอยู่ ครับนี่เป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถง กว้างเลยนะครับ เอาไว้ นั่งเล่นนะครับทานข้าว ครับ แล้วก็ มีทีวี ก็ข้างนอกครับ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำ ครับผมแล้วก็วิวด้านนอก เสร็จแล้วนะครับเราจะไปทางขวามือก่อนนะครับ เข้ามาเสร็จเราจะไปดู ห้องดูหนังพักผ่อนนะครับฟังเพลงได้นะครับ นี่ครับมีทีวี โซฟาเบลเลอร์นะครับ ลำโพง ไปนั่งชิวๆได้ครับ โอเคครับดู มินิบาร์นะครับ เครื่องดื่ม ก็ ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับส่วนฟรีก็จะเป็น นี่ครับกาแฟน้องกายครับเอามือออกก่อนครับ นี่กาแฟนี่ฟรีครับ เอาเก็บไป โอเคครับ เอาไปก่อนเลยไปก่อนไปก่อน ก็ในตู้เย็นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ มีไวน์ เนี่ยครับไวน์แล้วก็ที่เปิดไวน์ก็เตรียมไว้แล้วครับ ต่อไปนะครับ เราจะไป กันที่ ห้องนอนก่อนแล้วก็ไปจบที่ห้องน้ำดีกว่านะ เดินมาฝั่งตรงข้ามนะครับผม ฝั่งตรงข้ามนั่นนะ <laughs> เดี๋ยวน้องกายแย่งเล่นเลย โอเค โอ้โห ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเตียงนอน เมื่อคืนนอนกันไปแล้วนะครับ ที่นอนอาจจะยับไปนิดนึงนะ โอเคครับโอ้โหเตียงนอนนี่ครับ รอบ ไปด้วยสระน้ำนะครับผมว้าว แล้วก็เป็นกระจกครับ ตอนนี้สระน้ำแค่ ไม่ลึกนะครับ ประมาณเข่าได้ครับ แล้วก็มีเก้าอี้ เอาไว้ให้ลงไปนั่ง แช่ น้ำนะครับผม ก็ผ้าม่าน เป็นใช้มอเตอร์ครับ ใช้มอเตอร์ในการเปิดปิด ผ้าม่าน โอเคครับต่อไปเราจะไปกันที่ ห้องน้ำ เราเข้ามาปุ๊บก็มาเจออ่างอาบน้ำก่อนเลยนะครับ ก็ส่วนมากจะตกแต่งเป็นกระจกนะครับผม อ่างอาบน้ำทางขวาก็จะเป็น ตู้เก็บเสื้อผ้านะครับเราก็จะมีตู้นิรภัย ผ้าเช็ดตัวก็มีให้ เยอะแยะเลยครับมีเตารีดนะครับโต๊ะ รีดผ้าครับผม กว้างมากนะครับกระจกบานเบ้อเร่อเลยครับ เดี๋ยวดู รอบๆมีโซฟา โต๊ะเครื่องแป้งครับผม นี่เป็นห้องน้ำมีหนึ่งห้องนะครับ แยกออกมาชัดเจน ส่วนนี้นะครับ ห้องอาบน้ำ ภายในตัวอาคารครับ สามารถทำอบซาวน่าได้นะครับห้องอาบน้ำนี่ โอเค ครับผม อาบน้ำอุ่น น้ำเย็นได้แล้วก็อบซาวน่านะครับ ปุ่มนี้ครับ steam แล้วก็ ที่อาบน้ำข้างนอก นี่ครับ outdoor ก็ที่นี่นะครับ อาหารเช้าบุฟเฟ่ต์นะครับ แล้วก็ เวลามา ครับผมก็จะ ต้องนั่ง รถกอล์ฟนะครับ ก็รถจะจอดไว้ที่ลานจอดรถนะครับ ครับผม นี่ครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ ก็จะมีสนามกอล์ฟด้วยนะครับ ที่นี่ สนามกอล์ฟ มี สระว่ายน้ำส่วนกลางนะครับ มี ที่ห้องอาหารนะครับ ทานข้าวตอนเย็นดินเนอร์นะครับ ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมนะครับ ช่อง SkyFamily นะครับ ครับ อีกไม่เท่าไหร่ก็ครบแสน subscribe นะครับ อีกแค่ประมาณ 90,000 ใช่ไหม 99,970 เอง <laughs> ใช่ไหมน้องกาย ก็ โอเคครับ ก็ไงก็ สำหรับ ท่านที่รับชมก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ต่อนะครับ ว่าเดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เราจะไปที่ไหนกันอีกนะครับ SkyFamily Review ครับช่วงนี้ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจากกันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ